เป็นอีกหนึ่งร้านในงานวัดสมานที่เราไม่อยากให้ทุกคนพลาดกันขายเป็นกล้วยปิ้งที่มีความแข็งและนุ่มพอดีราดมีให้เลือกถึง
เขา น้ำ
หกรสที่สำคัญฉ่ำสะใจเป็นร้านไหนไปไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่ร้านกล้วยปิ้งเฉื่อยฉ่ำแฉะเขามาร่วมงานแห่เทียนพรรษาวัดสมานด้วย
จะเป็น ซึ่ง
ซึ่งงานจัดกันยาวๆเลย สิบสอง วันตั้งแต่วันที่ สี่ ถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้เครื่องเล่นศิลปินกิจกรรมชิงของรางวัลและร้านของกินอร่อยๆอย่างร้านนี้
มีทั้ง
ซึ่งเขาเป็นร้านกล้วยปิ้งที่เราสามารถเลือกความนิ่มของกล้วยได้กินนิ่มกินหามหรือกินแข็งก็แจ้งพี่เขาได้เลยความจึ้งคือเขาย่างบนหินภูเขาไฟกล้วยมีความหอมและน่ากินสุดๆ
อยาก และ ทำให้ ซึ่ง
เขาจะย่างใหม่ๆร้อนๆที่หน้าร้านและหั่นพอดีคำกับน้ำราดที่เป็นสูตรเด็ดและ
กินคู่
signature ของร้าน เป็นสูตรกะทิเคี่ยวที่เครื่องแน่นที่สุดเท่าที่เราเคยเจอมาเลือกกินถึงหกรสชาติเลยนะ
มีให้
มีทั้งดั้งเดิมมะพร้าวอ่อนเผือกลูกตาลข้าวโพด และรสใหม่ล่าสุดเลยเป็นทุเรียนที่เนื้อมาแบบเน้นๆ ราคาก็น่ารักมาก หกสิบ บาทเลือกน้ำราดได้สองหน้า อย่างถ้วยนี้ของเราอย่างแรกเลยที่พลาดไม่ได้คือตัวทุเรียนด้วยตัวมะพร้าวอ่อนคือน่ากินสุดๆเลยอะเขาราดน้ำราดมาให้ฉ่ำๆน้ำนี่ปิ่มถ้วยกันเลยกล้วยเขาจะมีความหวานของมันอยู่แล้วเจอกับความหวานหอมมันนัวของน้ำราดยิ่งเข้ากันเข้าไปอีก
ตาม คือ ตัว มา
ลองกินหน้าร้านแล้วติดใจก็เลยขอสั่งเพิ่มอีกหนึ่งถ้วย เป็นกะทิลูกตาลเนื้อหนึบและข้าวโพดหวานๆอีกสองตัวน้ำราดที่อร่อยไม่แพ้กันเลยจากความหอมความนัวแล้วแต่ที่เราชอบเลยคือความหวานที่มันหวานไม่มากสามารถกินตัวกล้วยและซดน้ำตามได้เลยรสชาติดีมากอยากให้มาลองกันจริงๆใครชอบกินกล้วยปิ้งต้องรีบพุ่งตัวมามาบอกพิกัดของอร่อยกันแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนมาเดินงานแล้วตามมาซื้อกันเลย
เป็นอีก นอก สาม รส ใคร เนี่ย